สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมครับผมก็คัดเอา3คู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับไปเริ่มที่คู่ใหญ่สุดก่อนนะครับเวลา 2:00 ตรงครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับไปเล่นที่เมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสคืนนี้จะเป็นคู่แรกในรอบ8ทีมครับโดยอตาลันตาจากอิตาลีนะครับจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสครับอตาลันตาเนี่ยรอบที่แล้วชนะบาเลนเซียจากสเปนมาได้ด้วยสกอร์รวม8-4นะครับสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์ครับจะขาดแค่โยซิฟอีลิซิตแนวรุกคนเก่งเท่านั้นนะครับตัวหลักๆที่เหลือเนี่ยมาเชนเดอรูนครับแนวรุกก็นำโดยอเลฮันโดโกเมสกัปตันทีมมีรุสลันมิลินนอฟสกี้ดูวันซาปาต้าเป็นตัวทีเด็ดนะครับฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยรอบที่แล้วชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้ด้วยสกอร์รวม3-2นะครับแต่ว่าคืนวันนี้ปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับมาโกแวรัตติเจ็บเช่นเดียวกับคลียันเอ็มบัปเป้ที่ยังต้องเช็คในโค้งสุดท้ายเลยนะครับในขณะที่อังเคิลดีมาเรียก็มาติดโทษแบนในคืนวันนี้อีกครับตัวหลักๆแนวรับจะเป็นเตียโกซินวานะครับตรงกลางมีอิดิซ่ากานาเกมาควินยอสอันเดรเอเลล่าครับแนวรุกก็นำโดยเนมามาโรอิกาดีแล้วก็ปาโบซาลาเบียนะครับ แน่นอนคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเล่นแบบเกมเดียวรู้เรื่องเลยนะครับก่อนเกมเขายกให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเหนือกว่าก็ผมมองว่าโดยประสบการณ์เนี่ยเปแอสเชมีมากกว่าจริงครับแต่ว่าการไม่มีเอ็มบัปเป้นี่ถ้าลงไม่ได้จริงนี่ส่งผลมากนะครับแถมอตาลันตาเป็นทีมที่เอาง่ายๆว่าช่วงหลังนี่แพ้ยากด้วยครับ หลังล็อกดาวน์เนี่ยแพ้อินเตอร์ทีมเดียวนะครับแล้วผมมองว่ามุ่งมั่นกับเกมคืนวันนี้มากครับแม้ว่าเปแอสเชจะมีเนย์มาร์ครับแต่ว่า อตาลันตาเป็นทีมที่ทีมเวิร์กดีมากนะครับโอกาสที่อตาลันตาจะยื้อได้ใน 90 นาทีมีสูงมากนะครับดังนั้นถ้าเปแอสเชเหนือกว่าซื้อ 2 มุมเชียร์อตาลันตานะครับทีมเวิร์กพวกเขาสู้ได้ครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยใน 90 นาทีนะครับ ขยับไปที่ฟุตบอลเวลาเที่ยงคืนบ้างครับไปที่ฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานนะครับนัดที่ 15 ของฤดูกาลครับเมาโม่ทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับโอเลโบรอันดับ 10เมาโม่เนี่ยมี 31 แต้มเกมล่าสุดบุกไปชนะฟาเกนเบิร์กมา 1-0 นะครับคู่หน้าเป็นโจอิงเกอร์เบอร์เกตกับอิลซักเทลินครับฝั่งของโอเรโบรเนี่ยมี 17 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอโกเตบอกมา 1-1 นะครับเอริกบิยอนดาวกับอากอนเมเมติลงเป็นคู่หน้าครับผลสุดท้ายที่เจอกันฤดูกาลที่แล้วนี่เมาโม่บุกถล่ม 5-0 นะครับเมาโม่เนี่ยมีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากนะครับตอนนี้ชนะมา 6 เกมติดอยู่ที่ว่าจะชนะขาดหรือไม่นะครับในขณะที่โอเลโบรจะว่าไปช่วงหลังก็แม้ว่าจะมีเหนียวแน่นบ้างแต่ว่าเกมเยือนก็ยังไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยเมาโม่ถ้าต้องยิง 2 ลูกก็ยังน่าเชียร์มากกว่าครับวัดใจไปที่เมาโม่ทีมจ่าฝูงนะครับจะเปิดบ้านชนะห่าง 2 ประตูได้ครับ ปิดท้ายที่เวลา 01:45 ฟุตบอลสกอตติชของสกอตแลนด์นะครับก็เป็นนัดที่ 2 ของฤดูกาลครับอาเบอร์ดีนจะเปิดบ้านเจอกับแฮมิลตันอาเบอร์ดีนเนี่ยออกสตาร์ทด้วยการแพ้คาบ้านให้กับกลาสโกเรนเจอร์มา 0-1 นะครับคืนวันนี้อันดรูคอนไซดินแบ็กซ้ายติดโทษแบนนะครับหลังจากที่ไปโดนใบแดงจากเกมแรกตัวหลักจะมีบรูซแอนเดอร์สันฟุนโซโอโจนะครับเครกไบรสันเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของแฮมิลตันเนี่ยก็ออกสตาร์ทด้วยการแพ้คาบ้านให้กับรอสเคาน์ตี้มา 0-1 นะครับมีลูคัสสมิธแอนเดลวินเตอร์นะครับเดวิดโมโยเป็น 3 แนวรุกครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันอาเบอร์ดีนเอาชนะไปกลับเลยนะครับคือผมมองว่าอาเบอร์ดีนเกรดบอลยังไงก็ดีกว่าครับยิ่งเกมแรกแพ้มาเกมนี้เล่นในบ้านต่อเนื่องเน้นแน่นอนนะครับดูแล้วชนะแน่ๆครับ1ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่2เชียร์อาเบอร์ดีนนะครับสรุป3ทีมคืนวันนี้ครับผมชอบไปที่อัตแลนตาเมาโมและอาเบอร์ดีนครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับ LINE แอดของเรา @7Mscore ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ